สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนช่องลุงกัปตันทุกคน วันนี้ลุงมีเรื่องราวสุดสยองขวัญสั่นประสาทที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพรานป่ารุ่นเก่าคนหนึ่ง แกชื่อว่าพรานเข้ม เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อร้อยปีก่อนนะครับ แต่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ในยุคที่เทคโนโลยีของเราก้าวหน้า มีสมาร์ทโฟนใช้ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่ แต่เชื่อเถอะครับว่าในมุมมืดของผืนป่าดงดิบ บางสิ่งบางอย่างยังคงเร้นลับ และน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าที่วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ เรื่องมันเริ่มจากชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคุณกรณ์ แกเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงจากกรุงเทพที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อย เรียกว่าชีวิตดี มีบ้านหรู มีรถสปอร์ต และมีความคุ้มครองจากประกันชีวิตวงเงินลุงสูงลิ่ว คือถ้าเป็นอะไรไป คนข้างหลังสบายไปทั้งชาติ แต่ก็นั่นแหละครับ คนเราพอมีเงินทองเหลือเฟือ ก็มักจะแสวงหาความตื่นเต้นท้าทายที่เงินซื้อไม่ได้ คุณกรณ์แกเบื่อแสงสีในเมือง เบื่อการเดินห้างตากแอร์ แกเลยติดต่อพรานเข้มผ่านการแนะนำของคนรู้จัก โดยยื่นข้อเสนอด้วยเงินก้อนโต เพื่อขอให้พรานเข้มพาเข้าไปนั่งห้างในป่าลึกแถบชายแดนตะวันตก พรานเข้มแกเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกแกปฏิเสธหัวชนฝา เพราะป่าแถบนั้นมันไม่ใช่ที่เที่ยวเล่น มันคือเขตป่าอาถรรพ์ที่แม้แต่พรานพื้นที่ยังไม่กล้าย่างกรายเข้าไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แต่คุณกรณ์แกตื้อไม่เลิก แถมยังขนอุปกรณ์เดินป่าเกรดพรีเมียมมาอวด ทั้งเต็นท์สนามกันน้ำอย่างดี ไฟฉายเดินป่าความสว่างสูงที่ส่องได้ไกลเป็นกิโล รวมถึงกล้องถ่ายรูปราคาแพงที่แกบอกว่าจะเอาไปเก็บภาพสัตว์ป่าหายาก มาถึงขนาดนี้พรานเข้มแกเลยจำใจรับปาก แต่มีข้อแม้เดียวคือ ต้องเชื่อฟังคำสั่งพรานอย่างเคร่งครัด การเดินทางเริ่มต้นขึ้นด้วยรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อของคุณกรณ์ รถคันนี้สมรรถนะเยี่ยม ช่วงล่างแน่นหนึบ เหมาะกับการบุกตะลุยเส้นทางออฟโรด ทั้งสองคนขับลัดเลาะเข้าไปตามเส้นทางทุรกันดาร ระหว่างทางคุณกรณ์ก็ชวนคุยเรื่องการลงทุน เรื่องหุ้น เรื่องสินเชื่อธุรกิจ ซึ่งพรานเข้มแกก็ได้แต่พยักหน้าเอออไปตามประสา เพราะแกถนัดเรื่องแกะรอยสัตว์มากกว่าเรื่องตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่สิ่งหนึ่งที่พรานเข้มสังเกตเห็นคือ แววตาของคุณกรณ์มีความมุ่งมั่นที่น่ากลัว มันไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่มันเหมือนความกระหายที่จะเอาชนะธรรมชาติ เมื่อรถกระบะมาสุดทางที่ชายป่า ทั้งคู่ต้องจอดรถทิ้งไว้และเดินเท้าต่อ พรานเข้มจัดการเช็คสัมภาระอีกครั้ง แกกำชับให้คุณกรณ์เก็บพวกเครื่องรางของขลังติดตัวไว้ให้ดี เพราะในป่าดงดิบแบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุด ยิ่งกว่าแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายเสียอีก เพราะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเจอดีในนี้ โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปเกือบครึ่งวันเดินทาง บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตป่าทึบ แสงแดดที่เคยร้อนแรงถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้ทับทึบจนเหลือเพียงแสงรำไร อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ เสียงนกเสียงกาที่เคยเจี๊ยวจ้าวเงียบหายไปอย่างน่าประหลาด เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของคนสองคนที่ย่ำไปบนใบไม้แห้ง พรานเข้มเดินหน้าด้วยความระมัดระวัง สายตาคอยสอดส่องมองหาร่องรอยสัตว์และสิ่งผิดปกติ ส่วนคุณกรณ์เดินตามหลัง แบกเป้สนามใบใหญ่ เหงื่อท่วมตัว แต่สีหน้ายังดูตื่นเต้น แกควักกล้องราคาแพงออกมาถ่ายรูปต้นไม้ใบหญ้าไปตลอดทาง เดินมาได้สักพักใหญ่ พรานเข้มก็หยุดกึก ยกมือเป็นสัญญาณให้คุณกรณ์หยุดตาม ตรงหน้าพวกเขามีต้นตะเคียนยักษ์ขนาดหลายคนโอบ ที่โคนต้นมีผ้าสามสีเก่าขาดรุ่ยผูกอยู่ และมีศาลเพียงตาผุพังตั้งเอียงกระเท่เร่ พรานเข้มวางสัมภาระลง ยกมือไหว้ขออมาเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วบอกให้คุณกรณ์ทำตาม แต่คุณกรณ์กลับยืนมองด้วยสายตาขบขัน แกคงมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระตามประสาคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีมากกว่าไสยศาสตร์ แต่เพื่อไม่ให้ขัดใจพราน แกก็ยอมยกมือไหว้แบบส่งๆ จำไว้นะคุณกรณ์ คืนนี้เราจะไปผูกเปลนอนที่หุบเขาตีนเสือ พรุ่งนี้เราถึงจะขึ้นห้าง ห้ามทักถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ห้ามขานรับถ้าใครเรียกชื่อ และที่สำคัญที่สุด ห้ามลบหลู่ คุณกรณ์หัวเราะเบาๆ โถลุงเข้ม ผมเตรียมตัวมาดี ไฟฉายผมสว่างกว่าไฟหน้ารถอีก มีดพกผมก็นำเข้าจากอเมริกา เหล็กกล้าอย่างดี ผีเผลออะไรผมไม่กลัวหรอก กลัวแต่จะไม่ได้เจอเสือมากกว่า พรานเข้มไม่ได้ตอบโต้ แกได้แต่ถอนหายใจและภาวนาในใจขอให้บารมีครูบาอาจารย์คุ้มครอง เพราะแกสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบสางที่ลอยมาตามลม กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นสาบสัตว์ทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นเหม็นเอียนเหมือนซากศพแห้งๆ ผสมกับกลิ่นธูปจางๆ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าเจ้าที่แรงจริง
ตกเย็นทั้งคู่มาถึงจุดพักแรมริมลำธาร พรานเข้มจัดการก่อกองไฟและเตรียมอาหารเย็น ส่วนคุณกรณ์กางเต็นท์นอนรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เคลมว่ากันแมลงและระบายอากาศได้เยี่ยม แกยังคงง่วนอยู่กับ gadget ต่างๆ เช็ค จี พี เอส บ้าง เช็คแบตเตอรี่สำรองบ้าง พรานเข้มมองดูด้วยความกังวล เพราะแสงไฟจากอุปกรณ์พวกนี้มันแปลกแยกจากธรรมชาติ และอาจจะเป็นจุดสนใจให้กับสิ่งที่ไม่ควรเห็น คืนนั้น ขณะที่พรานเข้มกำลังเคลิ้มหลับ แกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบแคมป์พักแรม เสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบดังเป็นจังหวะเหมือนคนเดินลากขา พรานเข้มลืมตาโพลงในความมืด มือคว้าปืนลูกซองยาวคู่ใจมากระชับไว้แน่น แกมองไปที่เต็นท์ของคุณกรณ์เห็นแสงไฟฉายส่องวูบวาบออกมา แสดงว่าคุณกรณ์ก็ยังไม่หลับ และคงได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน เสียงฝีเท้านั้นเดินวนอยู่สามรอบ ก่อนจะมาหยุดนิ่งที่หน้าเต็นท์ของคุณกรณ์แล้วเงียบหายไป ความเงียบที่ตามมานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงเดินซะอีก มันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พรานเข้มตัดสินใจกระแอมไอเบาๆ เพื่อส่งสัญญาณว่าตื่นอยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะแหบแห้งดังแว่วมาตามลม ฮึม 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 มากันแล้วเหรอ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่มันก้องกังวานไปทั่วราวกับป่าทั้งป่ากำลังพูดกับพวกเขา พรานเข้มรู้ทันทีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินป่าธรรมดา แต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิต ที่แม้แต่บริษัทประกันภัยชั้นนำก็คงไม่กล้ารับความเสี่ยงนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณกรณ์เดินออกมาจากเต็นท์ด้วยใบหน้าซีดเผือด ขอบตาคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอน ลุงเข้ม เมื่อคืนลุงเดินรอบเต็นท์ผมเหรอ คุณกรณ์ถามเสียงสั่น พรานเข้มส่ายหน้า ผมไม่ได้ลุกไปไหนเลยคุณกรณ์ผมนอนเฝ้ากองไฟตลอด แล้ว แล้วใครมายืนหายใจรดข้างเต็นท์ผม ทั้งคืนเลยลุง เสียงหายใจเหมือนคนเป็นโรคปอด เสียงดังครืดคราด แถมยังมีเงาดำๆทาบลงมาที่เต็นท์ด้วย คุณกรณ์เล่าด้วยความหวาดกลัว พรานเข้มมองหน้าหนุ่มเมืองกรุง แล้วพูดเสียงเรียบ ผมบอกแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา ถ้าคุณกรณ์อยากกลับ ตอนนี้ยังทันนะ แต่ด้วยความทิฐิ หรืออาจจะเป็นเพราะความอยากเอาชนะความกลัว คุณกรณ์กัดฟันตอบ ไม่กลับครับลุง เรามาถึงขนาดนี้แล้ว คืนนี้เราต้องขึ้นห้าง ผมอยากเห็นตัวเป็นๆของสิ่งที่ทำเสียงเมื่อคืน หารู้ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ที่คุณกรณ์จะต้องจดจำไปจนวันตาย หรืออาจจะไม่มีโอกาสได้จดจำเลยก็ได้ เพราะสิ่งที่รอพวกเขาอยู่บนต้นไม้ใหญ่ในค่ำคืนนี้ มันไม่ใช่สัตว์ป่า และมันไม่ใช่สิ่งที่กระสุนปืน หรือเครื่องรางราคาแพงจะป้องกันได้
คุณกรณ์กลั้นหายใจ สายตาจ้องมองไปที่ขอบพื้นไม้ไผ่ ทันใดนั้น มือสีดำคล้ำ ผอมเกร็ง มีเล็บยาวโง้งก็เอื้อมระจับที่ขอบไม้ไผ่ เฮ้ย คุณกรณ์อุทานลั่นด้วยความตกใจสุดขีด พรานเข้มคว้าปืนลูกซองยาวประทับบ่า เล็งไปที่มือนั้นแล้วลั่นไกทันที เปรี้ยง เสียงปืนดังกึกก้องป่าสะเก็ดไม้ไผ่กระเด็นว่อน แต่มือปริศนานั้นกลับหายวับไปราวกับไม่เคยมีอยู่ พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังบาดลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันเป็นเสียงของความเจ็บปวดและเคียดแค้นที่ถูกกักขังมานานแสนนาน มันหนีไปแล้วเหรอครับลุง คุณกรณ์ถามเสียงสั่น มือไม้เย็นเฉียบ ยัง พรานเข้มตอบเสียงเครียด สายตายังคงจับจ้องไปในความมืด มันแค่ลองเชิง ของจริงมันจะมาตอนตีสาม คุณกรณ์ก้มมองดูสมาร์ทวอชหน้าจอบอกเวลาสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที อีกแค่ สิบห้า นาที เวลานั้นเองที่ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวคุณกรณ์ การมาเที่ยวครั้งนี้อาจจะเป็นทริปสุดท้ายในชีวิต แกรู้สึกเสียดายที่มัวแต่ทำงานหาเงิน วางแผนการเงิน ลงทุนในหุ้น จนลืมใช้ชีวิต ลืมพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อน ถ้ารอดกลับไปได้ แกสัญญาว่าแกจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากว่านี้ แต่คำถามคือ คืนนี้แกจะรอดไหม ลมป่าพัดกรรโชกแรงขึ้นเรื่อยๆ ห้างบนยอดไม้โยกไหวรุนแรงจนเวียนหัว และท่ามกลางเสียงลมหวีดหวิว คุณกรณ์ก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู เสียงที่คุ้นเคยเหมือนเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนก่อนที่หน้าเต็นท์ กู หิว กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้มาจากข้างล่าง แต่มันมาจากข้างบนหัวพวกเขา คุณกรณ์และพรานเข้มค่อยๆแหงนหน้าขึ้นมองไปบนยอดไม้เหนือหัว แสงจันทร์วันโกนที่ลอดผ่านใบไม้ลงมา เผยให้เห็นบางสิ่งที่ห้อยหัวลงมาจ้องมองพวกเขา ใบหน้าเละเฟะ ดวงตาถลน และลิ้นยาวเฟื้อยสีแดงสดที่กำลังตวัดไปมา มันไม่ใช่แค่ผีป่าโป่งธรรมดา แต่มันคือผีโพงที่กำลังหิวโซ วินาทีที่ลิ้นยาวเฟื้อยสีแดงสดของผีโพง ตวัดลงมาเกือบจะถึงหน้าผากของคุณกรณ์กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงกว่าเดิมร้อยเท่าตีคลุ้ง จนแกแทบสำลัก ความกลัวที่เคยมีมันพุ่งทะลุขีดจำกัด จนกลายเป็นความด้านชา ร่างกายของนักธุรกิจหนุ่มแข็งทื่อขยับไม่ได้ เหมือนโดนผีอำทั้งที่ตายังลืนโพลง ก้มหัวลง เสียงพรานเข้มตะโกนก้อง พร้อมกับเสียงปืนลูกซองที่คำรามลั่นป่า เปรี้ยง กระสุนลูกปรายที่พรานเข้มปลุกเสกคาถาอัดเข้าไปเต็มหน้าอกของร่างอัปยศนั้น แรงปะทะทำให้มันกรีดร้องเสียงแหลมสูง จนแก้วหูแทบแตก ร่างที่ห้อยโหนอยู่ร่วงตกลงมากระแทกพื้นดินเบื้องล่างเสียงดัง ตุ๊บ แต่แทนที่มันจะนอนนิ่ง มันกลับตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางบิดเบี้ยว กระดูกกระเดี่ยวหักพับผิดรูป แต่มันยังคงจ้องมองขึ้นมาด้วยความอาฆาต มันไม่ตาย คุณกรณ์ตะโกนเสียงหลง มือคว้ากล้อง action camera ที่ติดอยู่มุมเสาไม้ไผ่มาถือไว้แน่นโดยสัญชาตญาณ ไม่ใช่จะถ่ายคลิปหรอกครับ แต่มันคือสิ่งเดียวที่ใกล้มือที่สุดในตอนนั้น ทันใดนั้น ลมพายุหมุนลูกใหญ่ก็พัดกรรโชกเข้ามาที่ต้นยางนาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ห้างไม้ไผ่ที่โยกไหวอยู่แล้ว เริ่มส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ต เชือกที่มัดรอยต่อต่างๆ เริ่มคลายตัวจากการถูกเขย่าอย่างรุนแรง พรานเข้มรู้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว ขืนอยู่บนนี้ต่อไป รังแต่จะเป็นเป้านิ่งให้พวกมันเล่นงาน ลง เราต้องลงเดี๋ยวนี้ พรานเข้มสั่ง แต่ยังไม่ทันที่จะก้าวเท้า ไม้ไผ่ซีกหนึ่งที่ปูเป็นพื้นก็หักโพละด้วยน้ำหนักตัวของคุณกรณ์และแรงเหวี่ยงทำให้ร่างของหนุ่มเมืองกรุงร่วงหล่นลงจากความสูงกว่า สิบ เมตร ว้าก วินาทีที่ร่างลอยละลิ้วลงสู่พื้นดิน ความคิดของคุณกรณ์ว่างเปล่า สิ่งเดียวที่แวบเข้ามาคือภาพหน้ากรมธรรม์ประกันชีวิต และประกันอุบัติเหตุฉบับล่าสุดที่เพิ่งต่อสัญญาไป โชคดีที่แกทำทุนประกันไว้สูง ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุร้ายแรง แต่ในวินาทีนี้เงินกี่ล้านก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีใครมาเก็บศพ โครม ร่างของคุณกรณ์ร่วงลงกระแทกกับพุ่มไม้หนาทึบเบื้องล่าง กิ่งไม้ช่วยชะลอแรงกระแทกไว้ได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ทำให้เสื้อผ้าเดินป่าราคาแพงขาดวิ่น แขนซ้ายกระแทกกับพื้นดินแข็งจนเจ็บร้าวไปถึงกระดูก แกนอนจุกจนพูดไม่ออก พยายามสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ มืออีกข้างรีบคลำหาแว่นตาที่กระเด็นหลุดหายไป คุณกรณ์ลุกขึ้น เร็ว เสียงพรานเข้มดังมาจากข้างบน แกกำลังปีนไต่ลงมาอย่างทุลักทุเล คุณกรณ์กัดฟันลุกขึ้นยืน ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง แกหยิบไฟฉายเดินป่า แอล อี ดี ความสว่างสูงที่ตกอยู่ข้างตัวขึ้นมา กดเปิดไฟสาดส่องไปรอบตัว แสงไฟสว่างจ้าเผยให้เห็นบรรยากาศป่าดินที่เปลี่ยนไปจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้ทุกต้นดูเหมือนมีชีวิต เงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดหลังพุ่มไม้ ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มันมีเป็นสิบ เสียงฝีเท้าหนักๆย่ำลงบนใบไม้แห้งดังรอบทิศทาง พวกมันกำลังล้อมเข้ามา พรานเข้มกระโดดลงมาถึงพื้น แกชักมีดหมอเล่มยาวออกมาถือกระชับมือ อีกมือถือปุนลูกซองที่กระสุนเหลือเพียงนัดเดียว อย่าห่างผม วิ่งไปทางทิศเหนือ พรานเข้มตะโกนบอกทิศทาง ทั้งสองพากันวิ่งฝ่าดงหนามและเถาวัลย์อย่างไม่คิดชีวิต คุณกรณ์ที่ปกติใช้ชีวิตสะดวกสบาย นั่งรถหรูแอร์เย็นฉ่ำ ต้องมาวิ่งหนีตายในป่ารกชัฏ รองเท้าเดินป่ารุ่นท็อปที่เคลมว่าเกาะพื้นเยี่ยม ก็แทบจะเอาไม่อยู่เมื่อเจอกับดินโคลนลื่นๆ และรากไม้ที่คอยขัดขา ระหว่างที่วิ่งหนี คุณกรณ์พยายามยกข้อมือดูสมาร์ทวอชเพื่อเช็คทิศทางจากเข็มทิศดิจิตอล แต่หน้าจอกลับหมุนติ้วไม่หยุด ตัวเลขพิกัด จี พี เอส วิ่งมั่วไปหมด ราวกับว่ามีคลื่นแม่เหล็กปริศนารบกวนการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด นี่แหละครับ อาถรรพ์ป่าดงดิบ ที่แม้แต่เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดก็ต้องสยบ <sighs> ลุง ผมไม่ไหวแล้ว คุณกรณ์หอบตัวโยน ขาเริ่มล้าจนก้าวไม่ออก หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดคือตาย พรานเข้มหันมาลากแขนแกให้วิ่งต่อ ทั้งคู่วิ่งมาจนถึงลานหินกว้างแห่งหนึ่ง แสงจันทร์ส่องสว่างพอให้เห็นสภาพโดยรอบ ตรงกลางลานหินมีซากกองไฟเก่าๆ และเต็นท์ร้างที่พังเสียหาย เศษผ้าใบขาดวิ่นกระจัดกระจาย ข้าวของเครื่องใช้ถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย คุณกรณ์ส่องไฟฉายไปดูไกลๆ แกเห็นกระเป๋าเป้ใบหนึ่งตกอยู่ สภาพเก่าเก็บ และมีรอยฉีกขาดเหมือนโดนสัตว์ร้ายตะปบ ข้าวของข้างในเทกระจาดออกมา มีทั้งกระป๋องแก๊สปิกนิก เสื้อผ้า และซองกันน้ำใส่เอกสาร ด้วยความสงสัย แกจึงก้มลงหยิบซองนั้นขึ้นมาดู ข้างในมีเอกสารเปียกชื้นที่พอจะอ่านออกได้บ้าง มันคือกรมธรรม์ประกันการเดินทางของบริษัทชื่อดัง ระบุชื่อผู้เอาประกันเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชายหญิง สี่ คน วันที่ระบุไว้คือเมื่อ สาม ปีก่อน ลุงเข้ม นี่มัน คุณกรณ์หน้าซีดเผือด พรานเข้มมองไปรอบๆ ด้วยสายตาระแวดระวัง พวกนี้คงเป็นกลุ่มที่หายสาบสูญไปเมื่อสามปีก่อน ข่าวบอกว่าหลงป่าหาไม่เจอ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะแค่หลง ยังไม่ทันจะวิเคราะห์อะไรต่อ เสียงหัวเราะแหบแห้งก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาจากที่ไกลๆ แต่มันดังก้องมาจากทุกทิศทุกทางรอบลานหิน เงาดำทะมึนนับสิบร่าง ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นจากแนวป่า พวกมันมีรูปร่างบิดเบี้ยว บางตัวหัวโตพุงโร บางตัวผอมแห้งจนเห็นซี่โครง แต่ทุกตัวมีดวงตาสีแดงฉานเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ผีโพงแล้วครับ แต่มันคือกองทัพสัมภเวสี ผีตายโหงที่หิวโหยส่วนบุญและชีวิตคนเป็น พวกมันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใต้ลานหิน ปิดทางหนีทีละด้าน ทีละด้าน พรานเข้มกบกรามแน่น แกล้วงเข้าไปในย่าม หยิบเทียนขี้ผึ้งเล่มใหญ่ออกมาจุดไฟ แล้วปักลงกลางลานหิน ปากท่องคาถาเสียงดังฟังชัด เพื่อกางอาณาเขตป้องกัน แต่ดูเหมือนแรงอาฆาตของพวกมันจะมีมากกว่า เทียนเล่มนั้นไฟลุกวูบวาบเหมือนจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ คุณกรณ์เอาพระที่คุณห้อยคอออกมา พรานเข้มสั่ง คุณกรณ์รีบดึงสร้อยพระเลี่ยมทองออกจากเสื้อ แกมีพระเครื่องชื่อดังราคาแพงระยับที่เซียนพระการันตีพุทธคุณ แต่ในสถานการณ์ที่จิตใจเตลิดเปิดเปิงแบบนี้ แกไม่รู้เลยว่าความศรัทธาที่แกมีมันมากพอที่จะปลุกพุทธคุณให้ทำงานได้หรือไม่ พวกมึงต้องการอะไร พรานเข้มตะโกนถามวิญญาณเหล่านั้น หนึ่งในเงาดำเดินแยกออกมาข้างหน้า รูปร่างของมันคล้ายมนุษย์ที่สุด แต่งกายด้วยชุดเดินป่าที่ขาดรุ่ย เหมือนเจ้าของกรมธรรม์ประกันการเดินทางฉบับนั้นที่ตกอยู่ ตัวตาย ตัวแทน เสียงเย็นยะเยือกดังออกจากปากที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู ทันใดนั้น เงาดำทั้งหมดก็พุ่งกระโจนเข้ามาพร้อมกัน คุณกรณ์หลับตาปี๋ มือคว้าไฟฉายส่องกราดไปมั่วๆ แสงไฟวูบวาบไปกระทบกับวัตถุบางอย่างที่ตกอยู่ข้างกองสัมภาระเก่า มันคือพลุสัญญาณขอความช่วยเหลือ แบบที่ใช้ในการเดินเรือหรือเดินป่า ซึ่งมักจะแถมมากับชุดอุปกรณ์ยังชีพฉุกเฉิน
ลุงหลบไป คุณกรณ์ตัดสินใจเฮือกสุดท้าย แกกระชากสลักพลุสัญญาณแล้วชูขึ้นฟ้า แสงสีแดงฉานพุ่งวาบขึ้นไป พร้อมกับเสียงหวีดหวิว แต่แทนที่มันจะพุ่งขึ้นฟ้าไปไกล มันกลับชนเข้ากับกิ่งไม้ใหญ่เหนือหัว แล้วสะท้อนตกลงมากลางวงล้อมของเหล่าภูตผี ฟู ความร้อนและแสงสว่างจ้าของแมกนีเซียมที่ร้อนระอุทำให้เหล่าสัมภเวสีที่แพ้แสงสว่าง กรีดร้องด้วยความทรมาน พวกมันถอยกรูดหนีความร้อนระอุ เปิดช่องว่างทางทิศตะวันออกให้เห็นเป็นทางยาว วิ่ง วิ่งไปทางน้ำตก พรานเข้มตะโกนนำทางอีกครั้ง ทั้งคู่พุ่งตัวฝ่าวงล้อมออกไป ท่ามกลางแสงสีแดงฉานที่กำลังมอดลง เบื้องหน้าคือเสียงน้ำตกที่ดังสนั่นหวั่นไหว แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า เส้นทางสู่น้ำตกนั้น คือเส้นทางสู่ปากเหวนรกที่ไม่มีใครเคยรอดกลับมา
เสียงน้ำตกดังกึกก้อง ประหนึ่งเสียงคำรามของสัตว์ร้าย เบื้องหน้าของคุณกรณ์และพรานเข้ม คือหน้าผาสูงชัน ที่มองลงไปไม่เห็นก้น เห็นเพียงละอองน้ำสีขาวฟุ้งกระจายขึ้นมา ท่ามกลางแสงจันทร์ นี่คือน้ำตกเหวนรกของจริง ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่า ใครตกลงไปก็อย่าหวังจะได้ร่างคืน ข้างหลังคือป่าทึบที่มีเงาดำทะมึนของเหล่าสัมภเวสีนับสิบตนกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าลอยตามลมมาจนแสบจมูก พรานเข้มหันมามองหน้าคุณกรณ์แววตาของพรานเฒ่าฉายแววเด็ดเดี่ยว แกหยิบห่อผ้าประเจียดสีแดงเก่าๆออกมาจากอกเสื้อ แล้วยัดใส่มือคุณกรณ์ กำไว้ให้แน่น ห้ามทำหลุดมือเด็ดขาด พรานเข้มตะโกนแข่งกับเสียงน้ำตก คุณกรณ์รับมาด้วยมือที่สั่นเทา ตอนนี้สมาร์ทวอชบนข้อมือแก เตือนว่าระดับความเครียดพุ่งทะลุเพดาน และอัตราการเต้นของหัวใจ สูงจนน่ากลัวว่าจะหัวใจวายตายก่อนโดนผีหลอก ในหัวของแกไม่ได้คิดเรื่องพอร์ตหุ้นหรือผลกำไรไตรมาสหน้าอีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่แวบเข้ามา คือกรมธรรม์ประกันชีวิตฉบับโต ที่แกเพิ่งเซ็นชื่อไปเมื่อเดือนก่อน ถ้าแกต้องมาตายที่นี่ ทุนประกันหลักร้อยล้านก็คงตกเป็นของหลานชายตัวแสบ ที่ไม่เคยมาดูแลแกเลย คิดแล้วก็น่าเจ็บใจ เพราะฉะนั้นแกต้องรอด ลุง มันมาแล้ว คุณกรณ์ร้องลั่นเมื่อเห็นร่างของผีโพงตัวหัวหน้ากระโจนออกมาจากพุ่มไม้ พรานเข้มหันกลับไปเผชิญหน้า แกกัดลิ้นตัวเองจนเลือดซึม แล้วพ่นเลือดลงบนมีดหมอเล่มยาว ปากท่องคาถาบทสุดท้ายที่ครูบาอาจารย์สั่งห้ามใช้ ถ้าไม่จวนตัวจริง ๆ เพราะมันคือการระเบิดพลังชีวิตตัวเอง เพื่อแลกกับอำนาจการทำลายล้าง โอมพญาพาลี ฮักดาน พรานเข้มฟันมีดลงไปในอากาศ เกิดเป็นคลื่นลมแรงอัดกระแทกใส่ร่างพวกผูผี จนกระเด็นถอยหลังไปหลายเมตร แต่นั่นก็แค่ถ่วงเวลาได้ไม่กี่นาที เพราะพวกมันมีจำนวนมากเกินไป และพลังอาถรรพ์ของป่าวันโกนก็หนุนหลังพวกมัน โดดคุณกรณ์โดดลงไปในน้ำพรานเข้มสั่งเสียงเฉียบขาด บ้าเหรอลุง สูงขนาดนี้ตายนะ คุณกรณ์เถียงคอเป็นเอ็น มองลงไปเห็นแต่น้ำเชี่ยว น้ำข้างล่างลึก ถ้าไม่โดด เอ็งก็เป็นอาหารพวกมัน เลือกเอา ยังไม่ทันที่คุณกรณ์จะตัดสินใจ ร่างของผีโพงตัวนั้นก็พุ่งเข้ามาประชิดตัว พรานเข้มเอาตัวเข้าขวาง โดนกรงเล็บตะปบเข้าที่ไหล่จนเลือดสาด คุณกรณ์เห็นท่าไม่ดี แกตัดสินใจควักไม้ตายสุดท้ายออกมา ไม่ใช่เครื่องรางของขลัง แต่เป็นไฟฉายแท็กติคอลความสว่างสูงพิเศษ ระดับที่ใช้ในกองทัพ ซึ่งแกพกติดตัวมาด้วย แกกดปุ่มเปิดโหมด strobe หรือกระพริบถี่ แล้วส่องอัดเข้าไปที่หน้าของผีโพงเต็มๆ แสงไฟ แอล อี ดี ความเข้มข้นสูงกระพริบวิบวับด้วยความถี่ที่ทำให้ประสาทตาพร่ามัว แม้แต่ผีก็ยังต้องชะงัก ร่างอัปลักษณ์นั้นกรีดร้องเอามือปิดหน้าด้วยความทรมาน จังหวะนั้นเอง พรานเข้มถีบส่งคุณกรณ์ให้พ้นจากขอบหน้าผา ไป ร่างของคุณกรณ์ลอยละลิ้วลงสู่ความเว้งว้าง วินาทีนั้นเหมือนภาพ slow motion แกเห็นพรานเข้มกระโดดตามลงมาติดๆ ก่อนที่ผิวน้ำเย็นเฉียบจะกระแทกร่างแกอย่างจัง ตุ้ม แรงกระแทกทำให้คุณกรณ์จุกจนแทบหมดสติ โชคดีที่กระเป๋าเป้กันน้ำที่แกสะพายอยู่ ช่วยพยุงตัวให้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้บ้าง แกตะเกียบตะกายว่ายน้ำฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว พยายามมองหาพรานเข้ม ท่ามกลางความมืดมิดและเสียงน้ำตก แกเห็นร่างของพรานเข้มเกาะอยู่ที่ขอนไม้ลอยน้ำห่างออกไปไม่ไกล ทั้งคู่ปล่อยตัวไหลไปตามกระแสน้ำเพื่อหนีให้ห่างจากจุดเกิดเหตุให้มากที่สุด ความเย็นของน้ำในป่าดงดิบกัดเข้าไปถึงกระดูก จนกระทั่งกระแสน้ำเริ่มนิ่งลงเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายน้ำ ทั้งคู่ตะเกียบตะกายขึ้นฝั่งด้วยสภาพสะบักสะบอม คุณกรณ์นอนแผ่หลากกับพื้นทรายริมลำธารหอบหายใจโรยริน แกสำรวจตัวเองพบว่าแขนขามีแผลถลอกปอกเปิกไปทั่ว และข้อเท้าแพลงบวมเป่ง ดีที่แกทำประกันอุบัติเหตุ แบบคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลวงเงินสูงไว้ กลับไปคงได้เคลมกันยาวๆ ส่วนอุปกรณ์แกดเจ็ตราคาแพง ทั้งกล้องและโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในซองกันน้ำยังคงสภาพดีอยู่ แต่ไม่มีสัญญาณให้โทรออก รอด รอดแล้ว พรานเข้มพึมพำ แกนั่งพิงต้นไม้ เลือดไหลซึมออกจากแผลที่ไหล่ แกหยิบยาสูบยาเส้นมาโปะแผลห้ามเลือดแบบชาวบ้าน
คืนนั้นทั้งคู่นั่งพิงกันหนาวสั่นรอจนรุ่งสาง แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่ที่สาดส่องลงมา ไม่เคยสวยงามเท่านี้มาก่อนในสายตาของคุณกรณ์ มันคือแสงแห่งชีวิตที่ขับไล่ความมืดมิดและสิ่งชั่วร้ายให้หายไป
ตอนสายๆ ทั้งคู่พาร่างอันบอบช้ำเดินเลาะริมธารลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอกับเจ้าหน้าที่อุทยานที่ออกลาดตระเวนตามหาพอดี วินาทีที่เห็นคนเป็นๆ คุณกรณ์แทบจะวิ่งเข้าไปกราบ เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียมของเจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานเรียกรถพยาบาลมารับตัวได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณกรณ์ต้องนอนโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำอยู่เกือบสองสัปดาห์ เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูสภาพจิตใจ ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด บริษัทประกันจัดการให้เรียบร้อยตามเงื่อนไขกรมธรรม์ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือทัศนคติของแก คุณกรณ์คนเดิมที่บ้างานและหลงไหลในวัตถุหายไป แกเริ่มหันมาสนใจการใช้ชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น แกบริจาคเงินจำนวนมากให้กับหน่วยงานพิทักษ์ป่าและมูลนิธิการกุศล แกเข้าใจแล้วว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือความมั่งคั่งก็ไม่อาจเอาชนะกฎแห่งธรรมชาติและกรรมเวรได้ ส่วนพรานเข้ม หลังจากรักษาตัวหาย แกก็แขวนปืน ประกาศเลิกรับงานนำเที่ยวถาวร แกบอกว่า ป่ามันเปลี่ยนไปแล้ว เจ้าที่ท่านไม่เอาไว้แล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ วันหนึ่ง หลังจากออกจากโรงพยาบาล คุณกรณ์นึกขึ้นได้ว่ามีกล้อง action camera ที่ติดอยู่บนห้างไม้ไผ่ และแกคว้าติดมือมาได้ตอนหนีตาย แกอยากรู้ว่ากล้องมันบันทึกอะไรไว้ได้บ้างในคืนนั้น แกจึงนำ memory card มาเปิดดูในคอมพิวเตอร์จอใหญ่ที่บ้าน ไฟล์วิดีโอส่วนใหญ่สั่นไหวและมืดมิด แต่มีไฟล์สุดท้ายช่วงก่อนที่แกจะกระโดดหนีลงมาจากห้าง ภาพในวิดีโอถ่ายติดบรรยากาศบนห้างไม้ไผ่ เห็นพรานเข้มนั่งหลับตาบริกรรมคาถา และเห็นตัวคุณกรณ์เองนั่งสั่นด้วยความกลัว แต่สิ่งที่ทำให้คุณกรณ์ต้องขนหัวลุกชันจนแทบจะปาคอมพิวเตอร์ทิ้งคือ ในมุมมืดด้านหลังพรานเข้ม บนกิ่งไม้เหนือศีรษะ ปรากฏใบหน้าขาวซีดของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังแสยะยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงใบหู จ้องมองมาที่เลนส์กล้องตาไม่กระพริบ และที่สำคัญ บนไหล่ของเธอมีกระเป๋าเป้ใบเก่าๆวางอยู่ ใบเดียวกับที่คุณกรณ์เจอซากของมันที่ลานหิน แสดงว่า เธอตามพวกเขามาตั้งแต่แรก หรือบางทีเธออาจจะเกาะหลังคุณกรณ์ออกมาจากป่าแล้วก็ได้ จบกันไปแล้วนะครับ กับตำนานนั่งห้างผีดุฉบับลุงกัปตัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะเข้าป่าเข้าดง อย่าประมาท อย่าลบหลู่ และที่สำคัญการเตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์และหลักประกันในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราไม่รู้เลยว่าอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การมีแผนสำรองไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นประกันการเดินทางหรือสติสัมปชัญญะ คือสิ่งที่ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สำหรับคืนนี้ ฝันดี ระวังมีใครมานั่งดูคลิปอยู่ข้างหลังนะครับ บรี